ฉะนั้นนักลงทุนเนี่ย นะครับที่ซื้อขายทองคำเนี่ยทางที่ดีเนี่ยควรจะเปิด Night Session สีน้ำเงินอ่าเห็นภาพไหมครับพอได้สามารถลงทุน Night Session ปุ๊บเนี่ยก็จะมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นแล้วถ้าสังเกตให้ดีนะครับ Morning Session เนี่ยตลาดเห็นไหมฮะจะไม่ค่อยขยับเขยื้อนมาก เพราะว่า Morning Session เนี่ยจะอยู่ในช่วงของโตเกียวนักลงทุนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยลงทุนในตรงตลาด Commodity ส่วนนี้แต่พอไป Night Session ดูดูดูการเปลี่ยนแปลงของราคาใน Night Session เห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนแปลงมากกว่าช่วง Morning Session อีก นะครับฉะนั้นคนซื้อขายทองคำเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบไปลงทุนตอนกลางคืนกัน เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตลาดลอนดอนแล้วก็นิวยอร์ก นะครับฉะนั้นเราเนี่ยจะได้มีโอกาสพอตลาดอนุพันธ์เปิด Extend Hour ช่วงกลางคืนเนี่ยก็สามารถไปซื้อขายทองคำในช่วงกลางคืนได้ นะครับผม เสร็จปุ๊บ ให้มาดูเพิ่มเติมเนี่ยกราฟนี้เป็นเอากราฟราคาทองมาพลอตนะครับอันนี้เป็นกราฟช่วงสงกรานต์นะครับที่เราผ่านไป จะเห็นว่าสังเกตไหมครับช่วงตรงนี้ครับ ที่มันเป็นกราฟขึ้นเนี่ยข้างล่างเนี่ยยิ่งกราฟชี้สูงเนี่ยหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงสูง ยิ่งกราฟอยู่ต่ำ หมายความว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลง สังเกตไหมครับว่ากราฟที่ขึ้นสูงส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังอะไรครับ หลังประมาณสี่โมงถึงห้าโมง เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเพื่อให้เห็นว่าตลาดทองคำเนี่ยมีความผันผวนมากในช่วงกลางคืนนะครับฉะนั้นบางคนเนี่ยถ้าลงทุน Gold Future แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่มีการซื้อขายพวก Gold Spot ให้ซื้อขายกลางคืนได้เนี่ยก็จะเสียเปรียบนะครับผม เรื่องที่สองที่น่าสนใจเกี่ยวกับทองคำนะครับเรื่องที่สองคืออะไร ราคาทองคำ ไม่ไปเล่นสงกรานต์กับคนไทย หมายความว่ายังไง อันนี้เป็นราคา Gold Future บ้านเรานะครับวันที่สิบสองเป็นวันอังคารก่อนที่ตลาดจะหยุดเห็นไหมครับ พอหยุดปุ๊บหยุดสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอันนี้เอาสดๆเลยนะครับร้อนๆเปิดมาวันจันทร์ที่สิบแปดเกิดอะไรขึ้นครับ เอ๊ะเงินฉันอยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้น สบายไปแต่ถ้าคนซื้อขาย Gold Future เนี่ย Gold Future มีลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือท่านสามารถขายได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องมีของ นะครับ Gold Future จะมีลักษณะพิเศษคือขายก่อนได้หรือซื้อก่อนก็ได้ หมายความว่าถ้าท่านคิดว่าราคาจะขึ้นถูกไหมครับท่านก็ซื้อต่ำขายสูงถูกไหมครับก็คือเหมือนหุ้นซื้อต่ำขายสูงก็กำไรขาขึ้นแต่เนื่องจากอนุพันธ์ ขอใช้เป็นไมลอยนะครับแต่เนื่องจากอนุพันธ์เนี่ยเป็นไงครับอนุพันธ์เนี่ยสามารถมีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือท่านสามารถ ไม่ต้องมีหุ้นไม่ต้องยืมหุ้นไม่ต้องยืมทองนะครับท่านสามารถขายสัญญาก่อน สมมติว่าท่านมองว่าทองจะลงถูกไหมครับถ้าท่านมองทองจะลงทำไงครับ ขาย short สูงแล้วก็มาซื้อต่ำขายสูงซื้อต่ำก็กำไรเหมือนซื้อต่ำขายสูง คิดภาพออกไหมครับอันนี้คือลักษณะพิเศษคือไม่ไม่ไม่ต้องยืมหุ้นไม่ต้องยืมทองท่านสามารถขายได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องมีของ นะครับฉะนั้นท่านสังเกตถ้าตอนก่อนสงกรานต์คนที่ซื้อรองไว้เป็นไงครับสบายกลับมาจากสงกรานต์เล่นน้ำมีเงินเพิ่มขึ้นแต่พวกที่ขายเป็นไงครับ ปวดหัวเกิดอะไรขึ้นเงินฉันหายไป ซึ่งจะให้ดูครับว่าเอ๊ะตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรนะครับพอเราแยกออกมาปุ๊บอันนี้วันที่สิบสองอันนี้วันที่สิบแปด ผมก็เอากราฟตรงกลางมาให้ดู อ่า ให้เห็นเลยว่าถึงแม้บ้านเราจะหยุดนะครับตลาดเมืองนอกก็ยังมีการขยับอยู่ ฉะนั้นการซื้อขายทองคำเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกับการซื้อขายหุ้น นะครับเพราะว่าตลาดทองคำเนี่ยมีความเป็นลักษณะพิเศษมากนะครับนอกจากซื้อขายกลางคืนแล้วเนี่ย อันนี้ตัวอย่างสดๆร้อนๆเลยอาทิตย์ที่แล้วก็คือช่วงสงกรานต์นะครับไม่มีวันหยุดนะครับจะมีการซื้อขายอยู่ตลอดเวลา นะครับผม ฉะนั้น ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งตั้งแต่ปี สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปีนี้ใช่ไหมครับราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นมาเกือบ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เป็น spot นะครับ spot ถ้าบ้านเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าบ้านเราราคาทองเนี่ยราคาทองบ้านเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วน คือจะมีราคาทองเมืองนอกนะครับบวกด้วยราคาเงินบาทคูณกันเป็นราคาสมาคมนะครับฉะนั้นอันนี้จะเป็นให้เห็นว่าราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วอันนี้ ถ้าให้ดูแบบชัดเจนเนี่ยอันนี้เป็น กราฟ return นะครับของราคาทองย้อนหลังทุกเดือน นะครับสีเขียวเนี่ยแสดงว่าถ้าผมซื้อทุกๆต้นเดือนขายทุกๆปลายเดือนสีเขียวคือผมกำไร แต่ถ้าสีแดงเนี่ยหมายความว่าถ้าผมซื้อทุกๆต้นเดือนผมขายทุกๆปลายเดือนเนี่ยสีแดงคือผม ขาดทุน คือซื้อต้นเดือนขายปลายเดือนแล้วผมก็เอามาพอดดูว่าตั้งแต่มกรานะครับไปจนถึงธันวาเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยผมกำไรหรือขาดทุนมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งถ้าท่านสังเกตเนี่ยส่วนใหญ่ในช่วง คิว หนึ่ง เป็นไงครับช่วงไตรมาสหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นสี สีเขียวเห็นไหมฮะเพิ่งมาลงหรือแรงๆเนี่ยก็จะสีแดงช่วงปีนี้ สองพันสิบเอ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วช่วง คิว สอง เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเอ๊ะในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่ท่านเห็นด้วยกราฟตัวนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาทอง ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าแต่ละแต่ละตัวเนี่ยราคาทองมีความผันผวนมากนะครับในช่วงทุกๆเดือน นะครับผม เอ่ออันนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบกราฟระหว่างทองคำกับ Gold Future ให้เห็นว่าทองคำกับ Gold Future เนี่ยไปในทางเดียวกัน เห็นไหมฮะถ้ายิ่งตัวเลขกราฟสูงแปลว่าราคาทองกับฟิวเจอร์ไปในทางเดียวกัน อันนี้เป็นทองกับ silver เห็นไหมครับส่วนที่น่าสนใจคือกราฟอันนี้ กราฟอันนี้คือ เปรียบเทียบทองคำกับน้ำมัน หลายคนชอบพูดว่าเอ๊ะ ทำไมน้ำมันขึ้นทองถึงต้องขึ้นอ่าใครเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินใช่ไหมครับถามว่าทำไมน้ำมันขึ้นทองถึงขึ้น ผมต้องขออนุญาตกลับไปที่กราฟกลับไปที่การอธิบายเกี่ยวกับตัว พื้นฐานของการลงทุนทองคำก่อนว่าทองคำเนี่ย นะครับทองคำเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะขึ้นอยู่กับปัจจัยประมาณ สองถึงสามตัว นะครับปัจจัยสำคัญทองคำหลักๆคือเงิน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์คืออะไร ยู เอส ดอลลาร์ก็คือเงินดอลลาร์กับเงินบาทหรือเงินดอลลาร์เทียบกับทั่วโลกนะครับยิ่งเศรษฐกิจอเมริกาแย่เท่าไหร่ ราคาทองยิ่งดีขึ้นเท่านั้น นะครับอย่างช่วง สองสาม วันที่ผ่านสองวันที่ผ่านมาเนี่ยที่ราคาทองพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ เมื่อวานนี้มีสถาบันประกาศออกมาว่าสถานการณ์อเมริกาเริ่ม แย่แล้วไม่ดีไม่ดีเป็นเพราะอะไร ติดหนี้ชาวบ้านเข้าไปทั่วปิ้นเงินเข้าไปทั่วนะครับฉะนั้นตอนนี้เริ่มไม่ดี พออเมริกาไม่ดีใช่ไหมครับน้ำมันเป็นไงครับน้ำมันตอนนี้ทะลุ หนึ่งร้อยเหรียญไปแล้ว เห็นไหมครับแต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็ยังดีเพราะว่าวันนี้น้ำมันก็ปรับตัวลงมาประมาณสองเหรียญ นะครับสิ่งที่น่าสังเกตในกราฟนี้คือทองคำนะครับทองคำในช่วงแรกๆเนี่ยไปตามน้ำมันเห็นไหมฮะถ้าสีเขียวเนี่ยคือไปตามกัน แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ไม่ปรับตัวตามน้ำมัน ก็คือช่วงที่ตอนนั้นทองคำไม่ปรับตัวแล้วตอนนี้เป็นไงครับ เริ่มกลับมาตามน้ำมัน เพราะว่าอะไรสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้คือคนเริ่มเป็นห่วงเงินเฟ้อ เงินเฟ้อตอนนี้สูงมากนะครับไม่ใช่แค่บ้านเรานะครับเดี๋ยวนี้เป็นไงฮะซื้อผักผลไม้ซื้อมะนาวผมเห็นได้ข่าวว่ามะนาวนี่แพงมาก ใช่ไหมครับฉะนั้นตอนนี้ของที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือต่างๆเนี่ยนะครับหลังจากเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นสึนามิหรือน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยทำให้สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้น นะครับของแพงขึ้น น้ำมันก็แพงขึ้นนะครับฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยก็ยิ่งน้ำมันขึ้นสูงราคาทองคำจะไปตามเงินเฟ้อ นะครับฉะนั้นยิ่งเงินเฟ้อสูงราคาทองคำก็สูง นะครับผมจะชอบเปรียบให้ฟังง่ายๆว่าจริงๆอ่ะเวลาเราเห็นราคาทองขึ้น นะครับมันไม่ได้หมายความว่าทองมันขึ้นนะจริงๆตอนนี้เงินมูลค่าเงินเราเนี่ยในธนาคารเนี่ยมีมูลค่าลดลงทุกทุกปี แปลว่าอะไร เงินเฟ้อกำลังกินเงินออมเราถูกไหมครับ ตอนนี้แต่ก่อนใครไม่รู้จักเงินเฟ้อน่าจะรู้จักกันทุกคนใช่ไหมครับแต่ก่อนร้อยบาทซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ประมาณห้าชาม เดี๋ยวนี้เป็นไงครับร้อยบาท สองถึงสามชามไม่รู้จะกินอิ่มหรือเปล่า ไม่รวมน้ำด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับมูลค่าเงินร้อยบาทที่เคยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ห้าชาม น้อยลงซื้อของได้น้อยลง ถูกไหมครับฉะนั้นมูลค่าเงินเราอ่ะซื้อของได้น้อยลงทุกๆปี ถูกไหมครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมนักลงทุนทุกคนเนี่ยจะต้องมาลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อ นะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ผมเอาทองคำมาเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นเซ็ต อ่า เพราะหลายๆคนก็จะชอบเอ๊ะ ทองคำก็ไม่น่าจะไปตามเซ็ตนะน่าจะไปตรงกันข้าม ก็ปรากฏว่ามีส่วนบ้างนะครับว่าในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยทองคำกับตลาดหุ้นนี่ขึ้นพร้อมกัน นะครับตลาดหุ้นบ้านเราปีที่แล้วก็ performance ดีมาก นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอยู่ช่วงตรงกลางแล้วนะครับฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบราคาทองคำกับ เซ็ตบ้านเราเนี่ยก็ขยับกันครึ่งๆหมายความว่า ตลาดหุ้นบ้านเราขึ้นทองอาจจะขึ้นครึ่งหนึ่งหรืออาจจะไม่ขึ้นเลย นะครับไม่ได้ไปตามไม่ได้มี correlation ที่ดีเหมือนตัวน้ำมัน เห็นไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการราคาทองคำเสร็จปุ๊บ ผมขออนุญาตปูพื้นฐานตัว Gold Future แป๊บหนึ่งนะครับก่อนเข้าไป ก่อนเข้าไปลึกเกี่ยวกับก่อนเข้าไปลึกเกี่ยวกับ ตัวกลยุทธ์ Gold Future นะครับหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมต้องลงทุนในทองคำ นะครับทองคำส่วนใหญ่เนี่ยน่าลงทุนเพราะว่ามี demand จากสองรูปแบบ demand จากฝั่งจิวเวลรี่เพื่อซื้อขายสวมใส่ นะครับแต่ demand จากฝั่ง investment หรือฝั่งนักลงทุนซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคนไทยไม่ตกเทรนด์ แปลว่าอะไรคนไทยไม่ตกเทรนด์เดี๋ยวนี้ทั่วโลกเนี่ย ทุกๆคนแม้แต่ hedge fund ใหญ่ๆก็บอกแล้วว่าต้องซื้อทองเก็บ บ้านเราโชคดีครับ ถือว่ามีโอกาสเข้าไปซื้อขายทองได้ง่าย สามารถซื้อทองเก็บได้นะครับ เพราะว่าคนไทยเดี๋ยวนี้เริ่มออมทองคำเก็บเป็นการลงทุนนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ ทุกคนเริ่มหันมาสนใจลงทุนในทองคำหรือที่เขาเรียกว่าเป็น alternative investment นะครับ หน้าทองคำน่าสนใจเพราะว่ามีปัจจัยอยู่หลักๆที่เมื่อกี้ผมพูดสามอย่าง ก็คือภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ดี คนตกงาน นะครับ ผลประกอบการไม่ดี อันนี้คือทั่วโลกนะครับ ยิ่งอเมริกาคนตกงานเยอะผลประกอบการไม่ดีเนี่ย ราคาทองคำก็ยิ่งขึ้นสูง อันที่สองคือค่าเงิน ยู เอส เทียบกับยูโรนะครับ ถ้ายิ่งค่าเงิน ยู เอส เทียบกับยูโรไม่ดี ทองคำก็ยิ่งดี แล้วสุดท้ายอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดก็คือตัวเงินเฟ้อนะครับ ยิ่งเงินเฟ้อสูงทองก็สูง อันนี้เป็นกราฟ dollar index นะครับ ยิ่งลงเนี่ยแสดงว่ามูลค่าเงินของอเมริกายิ่งน้อยลง พอ dollar index ลงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพทองคำยิ่งขึ้น อันนี้ผมทำ Presentation ประมาณ สอง ปีที่แล้ว ตอนนั้นทองยังอยู่ประมาณพันกว่า ตอนนี้ก็เกินมาเกือบ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับ ฉะนั้นทำไมควรจะลงทุนในทองคำนะครับ หนึ่ง ช่วยลดภาวะเสี่ยงในการตลาดผันผวน สอง ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำกำไรในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ แล้วทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่า Safe Haven Safe Haven ก็คือสวรรค์ หรือหลุมหลบภัยของนักลงทุน ในตอนที่ตลาดหุ้นไม่ดี หรือเงินเฟ้อไม่ดี หรือเงินเฟ้อสูงนะครับ คนก็จะหันมาลงทุนใน asset ที่เรียกว่าเป็นทองคำนะครับ ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ ยิ่งเงินเฟ้อสูง ทองคำก็ยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ แล้วทองคำมีข้อดีอีกอย่างคือมีสภาพคล่องสูง แล้วก็มีมูลค่าในตัวเอง นะครับ ก็ขอปูพื้นฐานเกี่ยวกับทองคำบ้านเราให้สักนิดหนึ่ง ทองคำบ้านเราเนี่ยมีการซื้อขายอยู่สองชนิดนะครับ ก็คือทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างทองคำที่ประกาศทุกวันทุกวันราคาสมาคมวันนี้เนี่ยเท่าไหร่ อันนั้นคือราคาทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กับ เก้าสิบหกจุดห้า ต่างกันอย่างไร เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นไทย standard นะครับ แต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยเป็น world standard นะครับ ฉะนั้นจะไม่เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้ที่มีคนสงสัยว่าแล้วราคาทองที่เขาคิดมาเนี่ยเขาคิดจากอะไร ทุกๆวัน ราคาทองไทยหลักๆเนี่ยคำนวณมาจากสอง factor สอง สองหน่วยนะครับ หนึ่งคือราคาทอง spot โลกนะครับ ราคาทอง spot โลกก็คือตัว gold สองก็คือตัวเงินบาท เงินบาทต่อ ยู เอส พอบวกกันปุ๊บก็จะได้ราคาทองไทย นะครับผม ฉะนั้นอย่างบ้านเราตอนนี้มีการลงทุนทองคำรูปแบบไหนบ้างนะครับ ขอปูพื้นฐานเร็วๆนะครับ ก็บ้านเราเนี่ยหลักๆก็คือจะมีรูปแบบสี่แบบที่เรารู้กัน หนึ่งคือซื้อขายผ่านร้านทองตู้แดงอย่างที่เรารู้จักกันดี นะครับ สองก็คือซื้อขายผ่านพวกกองทุน Gold Fund ต่างๆที่ไปลงทุนใน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ก็คือเช่นพวก K-Go ที เอ็ม บี Go เดี๋ยวนี้ก็ออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับผม สาม เดี๋ยวนี้ก็จะมีการลงทุนรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Gold Spot ก็คือซื้อขายทองคำแบบเรียลไทม์ผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้รับความนิยมมาก สามารถซื้อขายผ่านทั้งทางโทรศัพท์และออนไลน์ หรือเดี๋ยวนี้ก็มีเปิดซื้อขายผ่าน mobile นะครับ ซึ่งทาง MTS Gold เนี่ยก็เปิดให้ซื้อขายตัวทองคำแท่งนี้ไปจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็มีทั้ง service phone แล้วก็ออนไลน์นะครับ